เท่าที่ดูรีวิวมาคลินิกส่วนใหญ่อะก็ทำแบบเป็นบล็อก เปิดหน้าอกดูครั้งแรกอะตั้งแต่ตอนที่มันยังช้ำอยู่อะเราก็รู้สึกว่าอะสวยกว่าที่เราคิดไว้อีกค่ะเป็นทรงที่เราแบบอยากได้สไตล์ของการดีไซน์หน้าอกของคุณหมออะค่ะเป็นยังไงแล้วเรารู้สึกว่าโอเคทรงมันสวยทรงมันเป็นทรงที่เราอยากได้นะคะเรียกว่ามีรสนิยมในการดีไซน์หน้าอกที่ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ Real Review นะคะที่ Dreamclinicth กันนะคะวันนี้เราก็อยู่กับเคสคนไข้นะคะที่เสริมหน้าอกครบ2 เดือน
สองเดือน
2 เดือนไปแล้วเนาะคนไข้ทำเป็นแบบไหนยังไงไปนะคะ
Motiva Hybrid ค่ะ
ไฮบริดคือเลือกเป็นคนที่ถ้าทำทั้งทีคือขอทำแบบที่ดีที่สุดเลยเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่
พอดีตัวออกจะเล็กนิดนึงก็ไม่ได้ว่าสาวสองทุกคนต้องการไซส์ใหญ่ไม่ใช่ทุกคนต้องโชว์หรือว่าอยากจะให้มันเซ็กซี่มากมีคนที่ต้องการความเป็นธรรมชาติก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ไหม อืม ใช่ ไปเริ่มกันเลยค่ะให้
ชื่อเอเชียนะคะก็ตอนนี้เรียนอยู่แต่ว่าใกล้จะจบแล้วค่ะ
อ๋อเอเชียอายุ23ปีอยู่ที่พิษณุโลก
ใช่ค่ะ
คือเราเนี่ยบอกว่าตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อมาทำหน้าอกเลย
อ๋อใช่ค่ะ
โดยเฉพาะทำไมถึงทำศัลยกรรมหน้าอกเป็นอย่างแรก
เรามีปัญหาเรื่องการเลือกชุดชั้นในค่ะหน้าอกเรามันไม่เต็มคับอะค่ะ
อืมอืม
มันจะทำให้เราอะเลือกชั้นในได้ ค่อนข้างที่จะแบบลำบากชั้นในอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันใหญ่กว่านมเราเวลาเราก้มอะมันโป๊ด้วยอะ
ใส่เสื้อแล้วก็มีเป็นโบโบอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะมันโหว
อืม เราก็
ก็เลยตัดสินใจทำก่อน
จริงๆแล้วเป็นคนตัวใหญ่เนาะสูง183น้ำหนัก 70 คือไม่ได้อ้วนนะก็
ค่ะร้อย ร้อย ร้อยแปด
คนตัวผอมสูง
สูง อืม
ตัวใหญ่ตัวสูงนะครับก็คือไม่อยากให้ได้ใหญ่ใช่ไหมจริงๆเราสามารถใส่ได้400กว่าๆเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้ต้องการใหญ่มาตั้งแต่ดูรีวิวตั้งแต่ศึกษามานี่เราคิดว่าเราควรจะใส่ไซส์สักเท่าไหร่ก่อนที่จะมาปรึกษาเนี่ย
อืม
คิดไว้ประมาณ300ซีซีค่ะเพราะเราไม่ได้อยากได้ใหญ่มาก แต่ว่าพอมาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ให้คำแนะนำค่ะว่า300ซีซีมันเล็กไป ถ้าเกิดว่าทำ300ซีซีมันอาจจะห่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เชื่อคุณหมอซึ่งก็คิดว่าคิดถูกแล้วแหละที่เชื่อคุณหมอ
คือจริงๆถ้าวัดตามขนาดตัวของ Motiva เนี่ยมันก็จะสามารถใส่ได้รุ่นแบรนด์เนี่ย340แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น full ที่ใช้กันปกติก็คือ400 ซีซีซึ่งเขาบอกตัดไปเลย400คุณเอเชียบอกว่ามันใหญ่ไปแน่นอนใช่ไหม
อืม
ใช่
อืม
เราไม่อยากได้คัพซีเนาะเหมือนเดิมก็ไม่ได้มีเนื้อทานฮอร์โมนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเนื้อก็ไม่ได้เยอะมากก็มีสัก100
อืม
ซีซี ถ้าใส่ไปอีก 340 ข้างหนึ่งเป็น demi อะเนาะแต่อีกข้างหนึ่งยิ่งต้องเล็กกว่าอีก เพราะว่ากระดูกเราอะมันไม่เท่ากันนะครับกระดูกอกไก่นี่คือกระดูกที่มันนูนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วข้างหนึ่งอะข้างซ้ายมันใหญ่กว่าข้างขวาเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ซิลิโคนที่รุ่นกว้างพิเศษ ก็เรียกว่ารุ่นมินิข้อดีก็คือมันไว้สำหรับหน้าอกที่ไม่เท่ากัน สรุปก็คือข้างหนึ่งเลือก demi 340 ด้านขวา ด้านซ้ายก็เลือกมินิ310 ซีซีนะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องที่บอกว่ามันเป็นซิลิโคนไซส์พิเศษต้องสั่งเพราะว่ามันเป็นซิลิโคนที่แบนเล็กกันเนาะข้อดีก็คือใส่แล้วมันก็จะแบบธรรมชาติดูเนียน
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคนผอมเนื้อไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
หมอก็เลยแนะนำว่าถ้าผอมอกไก่เนื้อน้อยอย่างเงี้ยนะครับทำเหนือกล้ามเนื้อถ้าใส่ไซส์ไม่ใหญ่ก็จะดูธรรมชาติกว่า แล้วก็อยากให้ธรรมชาติที่สุดก็คือเติมไขมันนะครับ เทคนิคไฮบริดเลยนะครับ เพราะว่า ถึงผอมเนื้อน้อยเนี่ยถึงจะไปใส่ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเจอปัญหานมห่าง แต่กล้ามเนื้อก็ยังไม่พอที่จะมาคุมซิลิโคนให้มันดูธรรมชาติได้อยู่ดี ปัจจุบันก็คือมีเทคโนโลยีที่ล่าสุดก็คือการทำไฮบริดเนาะคือการเสริมทั้งซิลิโคนแล้วก็ไขมันตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ
คุณเอเชียเองรู้จักมาก่อนไหมคะว่าเอ๊ะการทำเทคนิคไฮบริดการเติมไขมันเนี่ยคืออะไร
เพิ่งมารู้จักกับคุณหมอเลยค่ะดูคลิปคุณหมอเราก็ดูงานที่คุณหมอทำเราก็เริ่มรู้จักว่าเทคนิคไฮบริดคืออะไรแล้วก็ไป search ต่อค่ะ
เราใช้เวลาตัดสินใจนานไหมในการที่เลือกหาคุณหมอท่านหนึ่งหรือคนไหนที่คุณหมอคนไหนเนี่ยที่จะทำหน้าอกให้เราดี
จริงๆนานเลยค่ะประมาณปี2ปีเลยค่ะค้นหาในเว็บไซต์ค่ะ search ไปใน
อืม
Google ว่า ศัลยแพทย์ที่ทำหน้าอกที่หลายๆเว็บไซต์แนะนำเนี่ยมีใครบ้างค่ะ
อือหือ
เราก็ list ไว้แล้วก็ไปหาข้อมูลของแต่ละคน
อืม
เราก็มีเข้ากลุ่ม เพจ Facebook ค่ะศัลยกรรมค่ะทั้งเคสหลุดศัลยกรรมแล้วก็รีวิวศัลยกรรมค่ะดูจากหลายๆเคสมีบางคนมาบอกว่าเคยทำกับคุณหมอเนี่ยค่ะ
อืม
ก็มีคุยกันทาง inbox ด้วยค่ะ
อืม
ต้องอ่านเยอะๆ แล้วก็ดูด้านดีด้านเสีย แล้วก็ไม่ได้ดูแต่ด้านดีอ่ะเราก็ไม่ใช่ดูแค่โซเชียลแค่เฟซอันนึง
ค่ะ
แล้วก็เชื่อเขาไปทั้งกลุ่ม ก็เจอเคสเยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ต เพราะว่าดูมา2ปีเนี่ยนี่ความรู้เยอะมากว่า มีปัญหากันก็เยอะนะถ้าทำนมเนี่ยทำแบบยาชายาเบลอแล้วมีปัญหาไม่ฟื้นก็มีทำแล้วแผลนมเน่าอักเสบก็มีเยอะอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำแล้วนมมันผิดตำแหน่ง เธอรีวิวเหมือนดีถอดออกมาอ้าวหัวนมชี้ไปคนละทิศคนละทางก็มีนมแฝดมั่งนมห่างมั่งนมเบี้ยว นมแข็งเป็นพังผืดก็มีอีกทำไปแล้วโอ้โหมันเยอะแยะเนาะแล้วถ้าดูจริงๆในอินเทอร์เน็ตก็โอ้โหมาเป็นร้อยๆเรื่องปัญหามากมาย
มันมีวิธีป้องกันทั้งหมดเนาะ
มี ก็เราก็ต้องเลือกหมอศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางอยู่แล้วเนาะถ้าจะเอาชัวร์เขาไปเช็คในแพทย์เอาชื่อหมอไปเช็คในเว็บไซต์แพทยสภา
ค่ะ
แต่แค่นั้นก็ไม่พอหรอกเพราะว่าศัลยแพทย์ตกแต่งก็มีเยอะเนาะที่เขาบางคนก็ทำเรื่องเสริมหน้าอกประจำบางคนก็ไม่ได้ชำนาญมากนะเราก็ต้องดูเคสด้วยว่าทำมาแล้วเป็นยังไงดูเคสจริงๆคนไข้จริงๆนะครับถ้าดู Dreamclinic ก็จะมีทั้ง IG ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นี่แหละครับก็คนไข้จริงๆอ่ะเรามารีวิวให้ชัดเจนเนี่ยนะ
ค่ะ เห็นความต่างอะไรบ้างในของที่เราสะดุดเลยว่า เออเราเลือกที่ Dreamclinic ละกันอย่างเงี้ย
หลักๆเลยคือเรื่องทรงค่ะ
อืม
เรามีความรู้สึกว่าทำที่เนี่ยทำ หมายถึงว่าดูจากหลายๆเคสไม่ใช่เฉพาะเคส ที่ดีอะนะคะแบบ
ไม่ใช่แบบพรีเซนเตอร์อ่ะไม่ใช่เอาแบบเคสสวยๆที่เขาพรีเซนเตอร์อ๋อพริตตี้หรือเป็นพรีเซนเตอร์บล็อกเกอร์ดังมาเราก็ไม่ได้ดูแค่เคสนั้นแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
คือเราดูไล่ดูเลยว่าสไตล์ของการดีไซน์หน้าอกของคุณหมออะค่ะเป็นยังไงแล้วเรารู้สึกว่าโอเคทรงมันสวยทรงมันเป็นทรงที่เราอยากได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือไซส์แบบเล็กหน่อยอะไรหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่แต่ถ้ามันก็ไม่เชิงว่าเล็กนะเพราะว่าที่ Dream ก็มีเล็กมีใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นไซส์กลางๆถึงเล็กก็เรียกว่ากลางๆพอดีตัวที่แบบว่าเน้นธรรมชาติอะไม่ได้เน้นว่าเห็นเป็นขอบเป็นบล็อกหรือว่าพุ่งเป็นพริตตี้ที่
ไม่ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ต้องใหญ่มากให้ล้นออกมาทะลักไม่ใช่นะครับ
เรียกว่ามีรสนิยมในการดีไซน์หน้าอกที่ดี
เป็นไลฟ์สไตล์ของคนจริงๆคนทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งตัว
ใช่ค่ะ
ของคุณเอเชียพอทำไปแล้วเนี่ยหลังจากที่2เดือนเรารู้สึกว่าเราเริ่มไปแต่งตัวไปเริ่มใส่เสื้อผ้าหรือแบบ ไม่ต้องใส่บราที่เป็นฟองน้ำหนาๆแล้วอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกใช้ชีวิตสะดวกขึ้นนะคะหลักๆเลย
เออ
คือเราไม่ต้องมาแบบ หาเสียเวลาหา เสื้อชั้นในที่แบบว่าอะต้องมีฟองน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบฟองน้ำมันก็แบบดูแบบผิดรูปด้วยทำให้หน้าอกเราดูไม่สวยอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่โอเค
อืม ก็สามารถใส่เสื้อแบบเว้าลึกได้อย่างนั้นใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องใส่บาดันหรืออะไรอย่างนั้น
ค่ะ อ่าค่ะใช่ค่ะ
อย่างนั้น
แล้วความเป็นธรรมชาติความอะไรมันคือเริ่มเห็นตั้งแต่แรกเลยไหมตั้งแต่ทำไป
เปิดหน้าอกดูครั้งแรกอะตั้งแต่ตอนที่มันยังช้ำอยู่อะเราก็รู้สึกว่าอะ สวยกว่าที่เราคิดไว้อีกค่ะ
อืม
เป็นทรงที่เราแบบอยากได้อะไรเงี้ยตอนแรกคุณหมอบอกว่าเป็นอกไก่นะไม่ได้ใช้เทคนิคใต้กล้ามเนื้อก็เลยคิดว่าอ๋อก็คงแบบอาจจะไม่ได้เหมือนที่คิดไว้ปรากฏว่าเทคนิคเหนือกล้ามเนื้อที่คุณหมอทำให้อะค่ะให้ผลดีกว่าที่เราคิดไว้อีกก็เลยแบบพอใจมากๆเลยค่ะ
อืม เพราะเหมือนเรากังวลว่ามันจะเป็นบล็อกพอเราเห็นว่ามันไม่เป็นบล็อกมันก็สบายใจขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันคอยด้วยเป็นทรงหยดน้ำด้วยค่ะ
อืม อืม
อ่าจริงๆแล้วมันแค่2 เดือนมันยังไม่คอยมากมันจะคอยมากก็ประมาณสัก4-5 เดือนจะเริ่มคอยก็จะคอยกว่านี้อีกจะดูธรรมชาติกว่านี้อีก
อ่า ค่ะ
ต้องรออีกนิดนึง
อืมแต่ความนิ่มความอะไรก็คือรู้สึกว่านิ่มเร็วมากเลยอะ
นะ
ใช่ค่ะให้เพื่อนจับด้วย
อื
ให้เพื่อนลองจิ้มดูเงี้ยเขาก็บอกว่าเออนิ่มมากเลยเซอร์ไพรส์มาก
คือการทำไฮบริดเนี่ยมันเหมือนเราได้ซิลิโคน นิ่มแล้วเราก็เพิ่มความนิ่ม เข้าไปอีกด้วยอย่างนี้เนาะก็จะได้ความเป็นธรรมชาติที่แบบว่าคือเคสอย่างคนที่เป็นสาวทานหรืออะไรก็จะต้องมีส่วนมากคือจะเนื้อตึงอะเนาะคุณหมอ
ต้องวัดซิลิโคนให้มันพอดีก็บางครั้งก็อาจต้องยืดเนื้อเย็บปรับทรงให้มันดีเพราะสาวสองก็จะเจอปัญหาว่าทานฮอร์โมนแล้วมันจะนมมันจะรัดตัวบางครั้งนมก็จะรัดแบบไม่ค่อยกลมด้วยนะมันจะเบี้ยวๆด้านนอก
ใช่ อ่าฮะ
ทำไปแล้วบางคนแบบเป็นรอยข้างล่างอย่างเงี้ยหมอก็ต้องยืดเนื้อ
ค่ะ อืม
เย็บเนื้ออะไรให้มันเข้าที่ให้ดีที่สุดเนาะคือ
อืม
ไม่ใช่แค่ยัดซิลิโคนใส่แน่นอน
ค่ะ
มีทั้งยืดเนื้อทั้งปรับเนื้อทั้งเย็บล็อกทรงอะไรให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่คือก็จะบอกว่ายากกว่าเคสผู้หญิงก็ได้แต่พูดว่าต้องใช้ความละเอียดที่ค่อนข้างมากนิดนึงเนาะเพราะว่าบางคนก็ทานฮอร์โมนหรือทานอะไรมาแล้วก็นมเป็นจุกนมเป็นไตก็ต้องมีการขยายหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องหรือบางคนมีน้ำนมด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้เนาะก็จะต้องมีการหยุดแล้วก็มีการดูแลคือแต่ละเคสของที่ Dreamclinicth เราก็เหมือนดูแลต่างกันออกไปเพราะ
ทุกคนก็มีปัญหาของตัวเอง
ค่ะ
ยังไงหมอก็จะบอกไว้ล่วงหน้าแหละว่าเรามีปัญหาอะไรอย่างเอเชียก็จะมีปัญหาว่านมมันไม่เท่ากันกระดูกมันไม่เท่ากันสองข้างอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คือก็ต้องแก้ก็ต้องปรับก็ต้องเย็บก็ต้องยืดเนื้อให้มันเท่ากันไม่ใช่แค่เหมือนใส่เป็นเหนือกล้ามเนื้อแค่เลาะโพรงแล้วจับซิลิโคนยัดไม่ใช่แค่นั้นแน่นอน
ใช่ ค่ะหรือว่าถ้าใช้ซิลิโคนที่ ทรงเดียวกันขนาดเดียวกันก็อาจจะทำให้ยิ่งดูเบี้ยวไปกว่านี้แล้ว
ข้างหนึ่งเป็นทรง demi อีกข้างหนึ่งเป็นทรงมินิเนาะเพราะฉะนั้นก็การวัดไซส์หรือทรงที่มันไม่เท่ากันมันจะปรับจนมาเท่ากันได้ซึ่งอาจจะต้องมาปรึกษากันล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าซิลิโคนต้องรอสั่ง
ค่ะ
pre-order นะ
ค่ะ
ยิ่งช่วงโควิดบางทีรอ 2-3 เดือนก็มีนะบางคน
อืม
แต่อันนี้ช่วงนี้เขา ทำได้เร็วเนาะไม่ต้องรอนาน
เออ ค่ะแล้วให้คุณเอเชียฝากส่งท้ายเลยละกันว่าประทับใจอะไรบ้างสำหรับการที่ได้ทำหน้าอกที่คลินิกครั้งนี้ไป
ความประทับใจก็น่าจะเป็นเรื่องทรงนี่แหละค่ะ
อืม
พอรู้สึกว่าคลินิกส่วนใหญ่อะก็ทำแบบเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆเท่าที่ดูรีวิวมา ก็คือมีความรู้สึกว่าใน rate ราคาเนี้ย ที่เนี่ยดีที่สุดแล้วในความคิดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่า ทรงสวย แล้วก็คุณหมอช่วยเลือก ขนาดหน้าอกไว้ตอนนั้นถ้าเกิดว่าคุณหมอไม่ช่วยเลือกเล็กกว่านี้เราอาจจะแบบเครียดละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรื่องการดูแลติดตามเป็นยังไง
พี่ๆให้คำแนะนำดีค่ะตอบไลน์ไวค่ะตอบตลอดบางทีเราแบบไร้สาระกับคลินิกด้วยแต่เขาก็ยังตอบเราอะไรเงี้ย รู้สึก happy มาก
อืม ค่ะก็ยังไงเนาะก็นี่ก็คือ2เดือนแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการนัดติดตาม follow up ดูกันอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเพราะว่าฉีดไขมันเนี่ยต้องดูเป็นปีๆการฉีดไขมันจะดูผลว่าติดไม่ติดเนี่ยก็ ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปถึง 1 ปีนะครับ จริงๆแล้วก็ follow up ต่อเนื่องไปถึง 5-6 ปีก็มีนะครับ ซึ่งเรา follow up ต่อเนื่องมาตลอด แล้วก็จะพบว่าไขมันที่เราฉีดไปเนี่ยติดดีตลอดเพราะที่ทำมาหลายร้อยเคสเนี่ยก็โอเคหมดนะ เพราะว่าเทคนิคการฉีดเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่มีการปั่นแยกแล้วก็วางไขมันให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดไขมันติดแน่นอนนะครับ
สุดท้ายคุณเอเชียฝากเลยละกันสำหรับสาวๆคนไหนที่เป็นเหมือนเราหรือไม่ใช่เหมือนเราก็ได้ดูข้อมูลศึกษาข้อมูลอยากฝากให้เขาดูอะไรบ้าง
อันดับแรกนะคะก็คือดูชื่อคุณหมอดูว่าคุณหมอที่ทำให้เราอะค่ะคือใครแล้วก็เอาไป search ในเว็บไซต์แพทยสภาใช่ไหมคะ
สภา
ค่ะแล้วก็ดูรีวิวเยอะๆพยายามอย่าดูข้อมูลในแง่เดียวอะให้ดูเคสหลุดด้วย ไม่ใช่ดูแค่ ภาพรีวิวที่เขาลงเพจแต่ว่าหมายถึงว่าทักไปถามคลินิกเลยว่า เคสอื่นๆนะเป็นยังไงบ้างดูมาเยอะๆยิ่งเขาให้ภาพเรามาเยอะอะค่ะนั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ใจที่จะให้ข้อมูลกับเราด้วย
ก็ดูทั้งคลินิกแล้วก็ดูทั้งคนไข้จริง บางครั้งนี่เขาก็ไป inbox คนไข้ถามคนไข้จริงก็มีนั้นดูด้านไม่ดีด้วยครับ ด้านดีเนี่ยหาง่าย ไอ้รีวิวแบบบล็อกเกอร์สวยๆมาหาง่าย แต่ว่าด้านไม่ดีเนี่ยหายากกว่า ต้องค่อยๆหา ค่อยๆแกะ ค่อยๆงมไปในเน็ตนะ
ใช่ ก็ลองดูกันนะคะ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวเพิ่มเติมเนาะว่าจะเป็นเคสสาวทาหรือเคสคนไข้ทำหน้าอกไฮบริดจะเกินปีหรืออะไรอย่างเงี้ยคลินิกมีให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะทำหน้าอกเทคนิคไฮบริดก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย หรือว่าจะทำแบบเทคนิคธรรมดา เอ๊ะ หรือยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเหมาะกับเทคนิคไฮบริดอะไรยังไงไหมก็ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ คุณหมอก็จะให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเลือกไซส์แล้วก็ช่วยลองดูรายละเอียดให้ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่คนไข้เนี่ยจะได้หน้าอกที่สวยเป๊ะแล้วก็ตรงกับตามที่ตัวเองดีไซน์อยากได้ก็คุยกันให้ละเอียดเลยนะคะยังไงนี้ก็ขอขอบคุณคุณเอเชียแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ